คุณผู้ชมครับ วันนี้พี่นุพาผมมาให้หลวงปู่จานกระหม่อมครับ ขอความเมตตาจากหลวงปู่จานกระหม่อมให้ครับผม พี่นุครับ วันนี้หลังจากได้ถวายปัจจัยไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นภาพ ที่เราปลื้มปิตินะครับพี่อมเพราะว่าเราได้มันเป็นเงินตั้งต้นที่สร้างเจดีย์มันเป็นมหาบุญมหากุศลเลยแล้วพี่น้องชาวบ้านทั่วอาทิตย์เลยครับมาร่วมอนุโมทนาสาธุกันมาร่วมบุญกัน
ปลื้มเนาะครับ อืม อื ม อืม อืม มาร่วมบุญกันครับ
ครับ
อันนี้คือแค่ตั้งต้นนะ
ตั้งต้นครับตั้งต้นครับเพราะเจดีย์เนี่ยมันสูง32เมตรครับพี่อมอันนี้เราก็เป็นตั้งต้นไปก่อน
อ๋อ ครับ ครับผม
น้อมถวายหลวงปู่ไป2ล้าน
อ๋อ เป็นทุนตั้งต้นไปก่อน2 ล้านนะเมื่อกี้
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าการทำบุญกุศลนั้นใหญ่ยิ่งใหญ่แบบนี้ก็หลวงปู่ท่านบอกให้หลายๆคนช่วยกัน
ครับ ช่วยกัน ช่วยกัน
ให้ร่วมกันร่วมบุญกันครับให้อยู่ในศาสนาต่อไปครับพี่อมครับ
ครับผม อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่นุ อ๋อครับ สาธุครับ